สวัสดีครับ วันนี้ มาดูที่เที่ยวที่สวนครับ นี่ครับมาดูกล้วยครับ นู่นข้างหน้าเป็น กล้วยไข่ครับผม มีกล้วยไข่ใช่ครับ มีกล้วยไข่ครับแล้วก็ มาดูกล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้ามี1เครือ
พ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้มีผู้ช่วยมาด้วย2คน นั่นคือเซบาเยลกับเซบาหวัน นู่นครับอีก2เครือครับ3 เครือครับ
อีก 2 หวี
3เครือแล้วครับ4เครือครับ4เครือ5เครือครับ6เครือครับ7เครือครับตรงนู้นครับผม7แล้ว7แล้วครับ7แล้ว โอ้มีแต่เครือใหญ่ๆครับผม7แล้ว7 แล้ว
อันจะมีอีกนะ
8เครือนี้อีกครับ
8เครือแล้ว
9เครือข้างหลังอีกครับ
9 เครือข้างหลัง
นี่ครับเครือที่9นี่ครับ เห็นแวบๆอยู่ด้านนู่นนะครับโอ้โห อันนี้เครือที่8ครับนี่ ใหญ่มากเยอะมากครับผม
วันหลังเอาไปเก็บกันนะ วันหลังเก็บไปขายได้ดีนะ
ได้เลยครับ
9เครือเลย
9เครือแล้ว10เครือครับผม
เครือแล้ว
นี่อีก1เครือครับ10เครือครับ นู่นนี่ครับกล้วยหอมดูไกลๆไอ้กล้วยไข่ครับดูไกลๆครับกล้วยไข่
11เครือแล้ว
กล้วยไข่อยู่ข้างหน้านู่นนะครับนู่น
ขอไปเก็บกินได้ไหมกล้วยไข่
กล้วยไข่มันยังไม่สุกครับลูกต้องรอให้มันแก่กว่านี้เรา
กล้วยนี้สุกยัง
ยังครับลูกรออีกนิดนึงครับผมเราจะเอาไปบ่มครับผม แล้วก็เรา
เอาไปบวชกล้วยก็ได้นะ
ได้ครับเอาไปทำขนมก็ได้ครับผม นู่นครับผม ไปครับไป
นี่คืออินตา
แนะนำสวนเราหน่อยไปเดินไป ข้างหลัง
ฝรั่ง
ด้านท้ายตรงนู้นน่าจะมีอีก3เครือครับที่เคยไปดูมาแล้วนะครับ สรุปก็มีประมาณ15เครือครับกล้วยครับผม จะมีกล้วย หอมเอ้ยกล้วย
กล้วยบวชชี
อะไรวะลืมชื่อแล้วโอ้กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า12นะครับแล้วก็ กล้วยไข่3นะครับผม เราก็เดินไปเดินไปเดินไปอีกครับผมมีอะไรอีกครับผมอ้าว เราพบมะพร้าวน้ำหอมอีกแล้วครับ ไหนไปถ่ายรูปสิไปถ่ายรูปไปยืนตรงรูปมะพร้าวน้ำหอมหน่อยเร็ว นี่ครับมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยครับ
ดูตรงนี้
โอ้ ครับผมนี่ครับผม
ดูแล้วนี่
เดี๋ยวเราจะเก็บไปกินครับวันนี้ แล้วเราจะเก็บไปทำขนมนู่นๆใครไปถ่ายไปยืนตรงนู้นหน่อยเร็วไปยืนตรงนู้นหน่อยเร็ว
ไอ้
นู่นครับผม
ถือไม้มาทำไม
แก้วอย่าถือไม้มันชนคนอื่น
โอ๊ย
แก้วจะถือไม้ทำไมครับเอาไม้ออกเดี๋ยวไม้มันเปื้อนอาหันมาหันมา ยิ้มหน่อย